ค่ะ ช่องครูลีวีระเค
สิย่างไปได้นำทาง
โอวัน Official นะคะพี่น้องคะ
ลาย่ำที่ไปไกลบ้านไกลเมือ
ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ
ง บ่ได้
ขอบคุณที่เข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ
บ้า น
วันนี้นะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ยามไก่ยามมากันหน้าถึงแท่ดอกจังลุง
แสดงนะคะ อ่าในช่วงลำในช่วง
ละใจเมียนี่ยากุ้งไปยามเพล
ลำเรื่องต่อก่อนเรื่องแก้วหน้าม้าพี่น้องคะ
ดอกคือกัน
อ่าพี่น้องก็มาชมเด้อว่าคันเรื่องมันเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะในเมืองเมืองหนึ่งมียักษ์ด้วยนะคะพี่น้องคะติดตามได้ในแก้วหน้าม้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
มานาน ถ้าหากว่าเจ้าพี่พระลาลานะสิไปเยี่ยมลุงไก่มาอยู่เมืองไก่จักนะปทุมมานะก็อยากสิขอไปนั่งคือกันนะเจ้าค่ะเจ้าพี่
ถวายเดชะพระยาค่ะพระองค์ ให้พวกมอมฉันสามตนนี้ติดตามไปน้ำได้บ่พระยาค่ะ
บ่ได้
เป็นยังครับพระองค์
พวกเจ้าทั้งสามตนนี้ เราขอสั่งให้อยู่เฝ้าเวียงบังเพื่อรักษาลูกสาวของเราเข้าใจบ่
รับได้เก้าพระยาค่ะ
ใส่สุวรรณจันสุดา
เพคะเสด็จพ่อ
ลูกสาวของพ่อ พ่อกับแม่นี่จะออกเดินทางไปเยี่ยมยามถามข่าวท่านลุงไก่มากเพราะฉะนั้นแล้วพ่อขอสั่งให้พวกเจ้าทั้งสองตนนี้อยู่เฝ้าเวียงบังของให้ดีลูกเด้อ
ลูกเข้าใจเพคะเสด็จพ่อ ลูกรับรองว่าสิบ่ให้มนุษย์นาใดก้ำกายเข้ามาในบ้านเมืองเฮาแน่นอนเพคะเสด็จพ่อ
ดีมากถ้าเกิดว่ามีพวกมนุษย์นาไหนลงมาจับมันกินให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียวเข้าใจบ่
เพคะเสด็จพ่อ ละก่อนเชิญพ่อไทยผู้เป็นใหญ่ตามสบายหนอแทน เจ้า สิขอจำเอาคำเบากดเมืองยากของเขา มีไว้จนห่างดอกบุญนี้ และซอยสวนผู้นี้ก็ใจใหญ่เนาะคือกัน และฉันสุดาบ่มีวัน ที่อ่อนแอ แต่ห่าง กา เชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่ออกเดินทางเพคะ
ถ้าเป็นเช่นนั้น นี่ก็ได้
ไปเถอะเจ้าค่ะเจ้าพี่
โอราชยังไม่เมาส่งเสียงหน่อยจ้า
อัน นี้ แน่เม่นป่ามืดเตือง ใจแห้งเตืองกันหา แล้วฝากเสียงตามลงมา อยากเอา ผู้เคย ซื้อ และจำมาลืมแต่เขาพุ่นงานพระธาตุนาอยู่ ใจยังเกี่ยว จือบ่ลืมโอ้ยเด้ละน้อง โอ้ย โอ้ย ขอบคุณเฮียคัทโคราชด้วยนะคะ ป้าตองด้วยนะ ไกลจากมาน้องยังจนหน้าวันเลือนยามฟ้าเปลือนน้องยาไปหนึ่งหงอาสาวละกาบ้านอายเคยยาอีสบตา เที่ยวมาอยู่ไว้กันแล้วเพื่อนเรานั้นนำพาอายยังส่งสายตาบอกความเสื่อในใจจากกันมาแสนไกลหัวใจน้องเป้าคิดถึง ช้า ข้าหนึ่งถึงหนาคนเคยพาเที่ยวข้าหนึ่งถึงหนาคนเคยพาเที่ยวไปกันเพื่อเดียวกันยังใจเที่ยวพันจากมือนั้นเดือนสี่ปีกายใช่ยังขอเบอร์ไปที่โทรมาเบาใจคนเสารอคอยว่าบุญเห็นกันเห็นคุณก็จะหูเรื่องราว
กันเจ้าของคนเดิมเขาไปให้น้องมาได้ให้กันจากสันละจับพิมพ์ใจมองใจเลิกบอกอันถึงไปเป็นไล่แหลกล่างนักไปนักฟันหัวหักลาลีแต่ห้างมาห้างเสน่ห์ที่ของสาวๆนักเรียนบอกแต่ห้างยังเจ้าจับก็สาวๆนักเรียนเมา
ก็มาคือรองไทยมาสู่
สบายใจได้คุยไกลๆได้พูดได้คุยว่าวสุยไม่จมมาทั่วต้องหัวได้นอนไม่เป็นเลยนิยมนิยมนิยมละพี่แสนนิยมอยากเล่นอยากลองอยากลองดูสักศพแม่ฮักเป็นสาวตากลมเป็นหนุ่มใจล้านไปแล้วแก้วตาถึงมีรักที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบอกมีบอกมีปัญหาอย่างเลย เฮ้ย
แม่ห้างที่ดังที่ดีที่ดีเด้อสองทางนั่นเองคือสิ่งที่มาทาง หัวใจปากได้คนแต่สาวสาวก็ก็พันหน้าตาปันบ่หายจับจะต้องไปน้องอยากพบชีวิตกับแม่ทางสะเล อยากแต่แต่คนอยากโดนอยากสอบเป็นผู้สาวโสดแต่หากกับผู้สาวตาตกเป็นหนึ่งในล้านสลัดกาตาที่ที่ละสิมามาบ่มีปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหา เบอร์โทรศัพท์ในนั้นดังนี้ดังเลียที่นี่เธอส่งผ่านได้นั่นที่คือสิ่งที่ต้องการพ่อ ต้นไหนที่มาไล่คนจะตามสร้างมันบ่พังจะสร้างมันบ่หังจังกันบ่ได้นอน อยากร่วมชีวิตกับแม่ห้างทะเล
ผลงานของเราตอนนี้พระเอกก่อนลูกยาโกขอบคุณพี่น้องเลยครับ
ไม้ต้องแบกไม้ขึ้นรถเหงื่อเลยยศส่งลูกค้าทุกวันแอบรักสาวไม่ร่มก็ไม่มัน ตอนพักเที่ยงน้องกับพี่เจอกัน โรงก็นั้นมันอยู่ไม่ไกลโรงไม้ หนุ่มโรงไม้รักไม่นายเลยน้องสาวโรงพ่อก็รักไม่เต็มใจหนุ่มโรงไม้ไม่มีเงินก่อนใหญ่ แอบรักน้องกลัวจะนอนร้องไห้รู้กลัวมีใครมาแย่งลูกสาวโรงทอ หนุ่มโรงไม้โอ้ไอ้หนุ่มโรงไม้นอนอยู่ได้แล้วหากมันไม่พอหนุ่มโรงเขาแย่งไปใจคอหนุ่มโรงเขารวยเลยเป็นต่อแอบรักสาวโรงหอหรือโตโตกา เสียแห้งอุ่น โอ้ยแห้งอุ่นสาวลงพ่อสาวไม้ลูกพี่เอ้ยบอกคิดว่าสิหายไปได้จังได้ แบกไม่โอ้ยแบกไม่บ่อยากยังอายคนน้ำตารินเต็มถ้วยมันบ่หมดรุ่งอื่นแดง หนุ่มโรงไม้ให้รักอกเต็มแพ้ หน้าของแก่จะกลับทางสะแบงไว้ถึงวันสะลงทอเขาแต่ง ให้ฟังหุ่นเจ้าสาวเป็นปลายแดงทำใจแห้งโรงไม้พายแต่รัก
พี่น้องคะฉากนี้ก็เอาไว้เท่านี้เด้อค่ะ นะคะ แก้วหน้าม้านะคะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มวนมวนน้ำกัน กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลีวีระ เจ โอ วัน Official ค่ะด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ